สวัสดีกับท่านผู้ชมที่เคารพทุกๆท่านครับพบกับรายการเล่าข่าวชาวบ้านกันเมื่อเดิมกับเป็นประจำอัดท่านทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์ทางช่องระนองแชนแนลจานส้ม ไอ พี เอ็ม ช่องสองร้อยยี่สิบหกครับผมสรายุทธสุทธิวงศ์รับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการเล่าข่าวชาวบ้านครับทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์เรามาพบกันตีแปดหัวเช้าถึงตีเก้าสองทุ่มถึงสามทุ่ม บ่ายสองถึงบ่ายสามและก็ตีสองถึงตีสามนะครับสรุปข่าวประจำสัปดาห์ทุกวันอาทิตย์ครับทางช่องระนองแชนแนลจานส้ม ไอ พี เอ็ม ช่องสองร้อยยี่สิบหกในเวลาเดียวกันนะครับในส่วนของการสรุปข่าวประจำสัปดาห์ทุกวันอาทิตย์ถ้าหากว่าฝนฟ้าเป็นใจเราก็พาท่านออกไปเที่ยวกันด้านนอกห้องส่งนะครับวันธรรมดาเราก็อยู่กันในห้องส่งนี่แหละ พบกับรายการเล่าข่าวชาวบ้านกันได้ทางช่องระนองแชนแนลนะครับใครที่ยังไม่ได้ติดตั้งจานส้มกันที่พี่น้องชาวระนองและหลายท่านพอเจอหน้าสรายุทธถึงก็ตามกันมาว่าจะดูกันได้ทางช่องไหนจานส้ม ไอ พี เอ็ม ครับช่องสองร้อยยี่สิบหกครับมาถึงเรื่องราวข่าวข่าวแรกที่ทางระนองแชนแนลเรานำมาฝากกันช่วงนี้เป็นช่วงของการเตรียมการในการเลือกตั้งสมาชิกวุฒิสภาจังหวัดระนองนะครับซึ่งเมื่อแต่ว่าวันที่สิบแปดเมษายนก็เป็นการ เปิดการเลือกตั้งล่วงหน้านะครับเป็นวันแรกนะครับซึ่งก็ปรากฏว่าบรรยากาศเป็นไปด้วยความคึกคักนะครับแต่คึกคักก็ประมาณสองร้อยกว่าคนนะครับสำหรับผู้ที่ไปลงทะเบียนเลือกตั้งล่วงหน้านะครับซึ่งก็เปิดให้ลงทะเบียนกันในวันที่สิบสี่เมษายนบางคนก็ไม่ทราบข่าวคราวนะครับก็ไม่เป็นไรวันเลือกตั้งจริงวันที่ยี่สิบเอ็ดเมษายนก็ยังสามารถไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงในการเลือกตั้งซ่อมสมาชิกวุฒิสภาจังหวัดระนองกันได้นะครับ เมื่อวันที่สิบแปดเมษายนที่ผ่านมาที่หน่วยเลือกตั้งกลางอำเภอเมืองระนองนะครับซึ่งจัดขึ้นที่โรงยิมเนเซียมองค์การบริหารส่วนจังหวัดระนองทีมเก้าระนองแชนแนลก็ออกเดินทางไปเก็บภาพบรรยากาศโครงการลงคะแนนเลือกตั้งล่วงหน้าสมาชิกวุฒิสภาประจำจังหวัดระนองครับซึ่งเริ่มเปิดหีบกันตั้งแต่เวลาแปดนาฬิกาโดยทางสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดระนองครับได้กำหนดให้มีการเลือกตั้งล่วงหน้าในวันที่สิบแปดเมษายนสองพันห้าร้อยห้าสิบหกตั้งแต่เวลาตีแปดหัวเช้าถึงตีสามมันเย็นโดยก็มีประชาชนนะครับทยอยเดินทางกันไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้าในช่วงเช้ากันเป็นจำนวนมากนะครับซึ่งใครที่ไม่ลงทะเบียนในการเลือกตั้งล่วงหน้าก็ไม่สามารถไปใช้สิทธิ์ได้นะครับใครที่จะ เลือกตั้งล่วงหน้าต้องลงทะเบียนในวันที่สิบสี่เมษายนที่ผ่านมา นายสุรัตน์อัครวิโรจน์กุลครับนายอำเภอเมืองระนองในฐานะประธานอนุกรรมการการเลือกตั้งล่วงหน้าสมาชิกวุฒิสภาจังหวัดระนอง ก็เปิดเผยกับผู้สื่อข่าวระนองแชนแนลว่าวันนี้ทางอำเภอเมืองระนองครับได้จัดให้มีการเลือกตั้งล่วงหน้าโดยมีผู้มีสิทธิ์นะครับที่ลงทะเบียนเลือกตั้งล่วงหน้าไว้แล้วจำนวนหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าคน และสำหรับในวันนี้ตนเองก็คิดว่าประชาชนจะเดินทางมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้าครบหมดทุกคนซึ่งโดยภาพรวมแล้วไม่น่าจะมีปัญหาอะไรเพราะทีมงานและก็เจ้าหน้าที่ได้ผ่านการฝึกอบรมมาแล้ว ในส่วนของการเลือกตั้งทั่วไปครับจะมีขึ้นในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นี้ตนเองก็อยากจะขอเชิญชวนประชาชนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งให้ออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งสมาชิกวุฒิสภากันให้มากๆและก็พร้อมเพรียงกันที่หน่วยเลือกตั้งตามที่มีรายชื่ออยู่นะครับตั้งแต่ตีแปดหัวเช้าถึงตีสามวันเย็น ทั้งนี้ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้ากับจะได้ลงทะเบียนเอาไว้ทั้งหมดห้าอำเภอของจังหวัดระนองสองร้อยยี่สิบสามคนนะครับแยกเป็นอำเภอเมืองระนองหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าคนอำเภอกระบุรีสามสิบเจ็ดคนอำเภอละอุ่นสิบคนอำเภอกะเปอร์สิบคนแล้วก็อำเภอสุขสำราญสิบเจ็ดคนครับ
ครับสวัสดีครับพี่น้อง ชาวอำเภอเมืองระนองนะครับ วันนี้ทางอำเภอเมืองระนองนะครับก็ได้ จัดให้มีการเลือกตั้งนะครับล่วงหน้านะครับในหน่วยเลือกตั้งกลางนะครับซึ่งมีพี่น้องประชาชนนะครับก็มาลงชื่อนะครับเลือกตั้งล่วงหน้านะครับ หนึ่งร้อย สี่สิบเก้าคนนะครับซึ่งขณะนี้ก็มาใช้สิทธิ์ครึ่งหนึ่งนะครับประมาณเจ็ดสิบคนนะครับก็คาดว่าในเวลา สิบห้านาฬิกาคงจะทยอยมาและก็คงจะมาใช้สิทธิ์นะครับเกือบทุกคนนะครับเนื่องจาก มีเหตุธุระจำเป็นก็มาใช้สิทธิ์ล่วงหน้า สำหรับในวันเลือกตั้งจริงนะครับในวันที่ยี่สิบเอ็ด เมษายนนั้นก็ขอเชิญชวน พี่น้องชาวอำเภอเมืองระนองนะครับที่ มีสิทธิ์เลือกตั้งในจำนวน ห้าหมื่นหกพันห้าร้อยเก้าสิบสอง คนนะครับขอเชิญชวนว่า ได้มาใช้สิทธิ์โดยพร้อมเพรียงกันเพื่อเลือกตั้งสมาชิกวุฒิสภาแทนตำแหน่งที่ว่างเพราะว่าถือได้ว่าท่าน มาช่วยกันส่งเสริมการปกครองระบบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขนะครับและใน การเลือกตั้ง ของอำเภอเมืองนั้นในขณะนี้ก็ได้มีการ ประชุมซักซ้อมนะครับเจ้าพนักงานผู้ดำเนินการเลือกตั้งในวันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายนะครับซึ่งเรามีแปดสิบสี่หน่วยนะครับเจ้าพนักงาน ผู้ดำเนินการเลือกตั้งหน่วยละสิบสองท่านก็มาประชุมเพื่อรับรู้รับทราบนะครับในระเบียบกฎหมายก็มากันโดยพร้อมเพรียงก็คาดว่าการใช้สิทธิ์เลือกตั้งในวันเลือกตั้ง สมาชิกวุฒิสภาเต็มตำแหน่งที่ว่างในวันที่ยี่สิบเอ็ดเมษายนคงจะมาใช้สิทธิ์จำนวนมากนะครับเพราะว่าก็ จังหวัดระนองและโดยเฉพาะอำเภอเมืองนั้นมี ความตื่นตัวในการปกครองระบอบประชาธิปไตยครับ
หลังจากการพิธีเลือกตั้งกับพลตำรวจตรีปริญญาควันยืนประธานกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดระนองก็ได้สรุปตัวเลขผู้มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้าทั้งหมดสองร้อยสิบแปดคนนะครับจากทุกอำเภอปรากฏว่าอำเภอเมืองระนองมาใช้สิทธิ์หนึ่งร้อยสี่สิบห้าคนนะครับจากที่ลงไว้หนึ่งร้อยสี่สิบเก้านะครับก็ไม่มาสี่คนอำเภอกระบุรีมาใช้สิทธิ์สามสิบหกคนนะครับอำเภอกระบุรีนี่สามสิบเจ็ดไม่มาหนึ่งอำเภอละอุ่นสิบคนอำเภอกะเปอร์สิบคนแล้วก็อำเภอสุขสำราญสิบเจ็ดคนครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับผู้ที่ไม่ได้มาใช้สิทธิ์ล่วงหน้าจำนวนห้าคนนั้นก็ยังสามารถไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้ากันได้อ่ะไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งขอไปครับไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งในวันที่ยี่สิบเอ็ดเมษายนนี้ได้อีกครั้งนะครับแล้วก็เรียนเชิญชวนพี่น้องชาวระนองผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งทุกทุกคนทุกทุกท่านนะครับที่มีอายุครบสิบแปดปีบริบูรณ์นะครับ ไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงในการเลือกตั้งซ่อมสมาชิกวุฒิสภาจังหวัดระนองโดยพร้อมเพรียงกันในวันอาทิตย์ที่ยี่สิบเอ็ดเมษายนสองพันห้าร้อยห้าสิบหกที่หน่วยเลือกตั้งที่ท่านมีบัญชีรายชื่ออยู่นะครับคือแม้ความว่าปีเที่ยวที่แล้วท่านไปเลือกตั้งโซ่โซ่โซ่วอหรือวันเลือกตั้งปูย่อยกับนั่นไปเลือกกันตรงไหนนั่นแหละครับหน่วยเลือกตั้งนั่นแหละท่านไปแลกตรวจสอบรายชื่อกันใช้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ไปใช้สิทธิ์กันให้พร้อมเพรียงนะครับซึ่งเป็นหน้าที่ของเราทุกๆคนที่จะรวมแรงรวมใจกันในการพัฒนาบ้านเมืองพัฒนาระบบประชาธิปไตยให้ก้าวหน้าและก้าวไกลทุกๆคนต้องพร้อมใจออกไปใช้สิทธิ์นะครับอย่านอนหลับตับสิทธิ์ลาวเดียวสิทธิ์เคล็ดเดียวสิทธิ์เหมยนะครับตับกันมากๆกันนะครับเพราะฉะนั้นยากให้บ้านเมืองก้าวหน้าก้าวไกลประชาธิปไตยรุ่งเรืองนะครับอย่าลืมไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงในการเลือกตั้งซ่อมสมาชิกวุฒิสภากันให้พร้อมเพรียงวันอาทิตย์ที่ยี่สิบเอ็ดเมษายนที่จะถึงนี้ตั้งแต่เวลาตีแปดหัวเช้าถึงตีสามวันเย็นครับก็เรียนเชิญชวนพี่น้องชาวระนองทุกๆคนทุกๆท่านจากใจของทีมงานระนองแชนแนลเราก็จะไปเก็บภาพนะครับฐานไปใช้เสียงเลือกตั้งได้เลยเดี๋ยวระนองแชนแนลเราไปเก็บภาพฐานมาออกอากาศด้วยกันว่าคนระนองก็รักประชาธิปไตยระนองแชนแนลเราสนับสนุนในเรื่องของการเลือกตั้งตามระบบประชาธิปไตยครับ มาถึงเรื่องราวของพระสมบูรณ์พูนสุขกับพระสมบูรณ์พูนสุขนี่อยากเข้าใจว่าพระอุดมสมบูรณ์กินอิ่มมี่ปีมันแล้วก็นอนจำวัดบายไม่ทำไรพระสมบูรณ์พูนสุขเป็นพระพุทธรูปหินอ่อนนะครับซึ่งถ้าใครที่ได้ติดตามรับชมข่าวของทางระนองแชนแนลนะครับเมื่อช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมาเราเคยนำภาพการนำพระสมบูรณ์พูนสุขนะครับออกไปตระเวนลบเมืองระนองให้พี่น้องชาวระนองได้สรงน้ำโดยเฉพาะพี่น้องชาวพม่าและก็คุณสลิมธนาชีวิตนะครับที่รวมกันบริจาคในการจัดสร้างพระพุทธรูปสมบูรณ์พูนสุขกับวัดอุปนันทารามรวมกับพุทธสมาคมจังหวัดระนองกับจัดพิธีฉลองพระพุทธสมบูรณ์พูนสุขนะครับต้องพระพุทธสมบูรณ์พูนสุขนะครับเพื่อความเป็นสิริมงคล แล้วก็ได้รวมกันทำบุญทำหนูบำรุงพระพุทธศาสนารวมถึงการจัดหน้าทุนเพื่อสร้างท่านพระนะครับก่อนที่จะเคลื่อนย้ายไปประดิษฐานที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีต่อไป โดยเมื่อวันที่ สิบแปด เมษายนที่ผ่านมากับที่วัดอุปนันทารามหรือว่าวัดดาน คณะสงฆ์วัดอุปนันทารามรวมกับพุทธสมาคมจังหวัดระนองได้จัดพิธีฉลองพระพุทธสมบูรณ์พูนชุกครับซึ่งเป็นพระหินอ่อนแก่สลักไม้หน้าตักกว้าง ห้าสิบเก้า นิ้วน้ำหนักสามตันโดยมีพุทธศาสนิกชนกล้าร่วมงานเป็นจำนวนมาก พระครูวิมลกิจจาภรณ์ครับหรือว่าที่ชาวระนองเรียกกันว่าเจ้ารามนะครับผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดอุปนันทารามก็กล่าวว่าพระพุทธสมบูรณ์พูนสุขครับเป็นพระพุทธรูปปางมารสะดุ้งนะครับมารเห็นและสะดุ้งครับศิลปกรรมพม่ากับหน้าตักกว้างห้าสิบเก้านิ้วมีน้ำหนักถึงสามตัน สร้างด้วยการแกะสลักจากหินอ่อนไม่ถังกอนนะครับโดยช่างแกะสลักหินชาวพม่าที่เมืองมันดาเลประเทศพม่าแล้วก็ได้ทำการขนส่งย้ายมาประดิษฐานที่วัดอุปนันทารามเป็นเวลาสองเดือนแล้วจะได้มีการรวบรวมเงินในการก่อสร้างท่านพระพุทธรูปและก็นำไปประดิษฐานต่อที่วัดถนนสุวรรณประดิษฐ์อำเภอกาญจนดิษฐ์จังหวัดสุราษฎร์ธานีต่อไปครับ
พระพุทธสมบูรณ์เป็นพระพุทธรูปศิลปะพม่าปางสะดุ้งมาร ซึ่งสั่งแกะสลักใหม่จากประเทศ จากเมืองมันดาเลประเทศพม่า แล้วก็จะนำไปประดิษฐานที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี ที่ได้ จัดสร้างขึ้นมาใหม่เพราะว่าเป็นคำขอจากท่านเจ้าวาดของวัดถนนสุวรรณประดิษฐ์อำเภอกาญจนดิษฐ์ซึ่งเป็นสาธมิกหรือเป็นเพื่อนกันตอนสมัยเรียน ท่านมาเห็นพระพุทธรูปหินอ่อนที่ญาติโยมชาวพม่าได้นำมาประดิษฐานที่วัดอุปนันทารามหรือวัดสานี้ก็ อยากจะมีพระพุทธรูปศิลปะปางนี้เพื่อนำไปประดิษฐานที่วัดถนนสุวรรณประดิษฐ์เพราะมีญาติโยมชาวพม่า ได้ไปทำบุญกัน ที่วัดถนนสุวรรณประดิษฐ์แต่ไม่มีพระพุทธรูปปางนี้ก็ก็ ดำริอยากจะ มีพระพุทธรูปปางนี้ไว้ประดิษฐานที่วัดก็เลยมาขอที่วัดอุปนันทารามในการจัดสร้างขึ้นอาตมาภาพในฐานะที่เป็นเพื่อนสาธมิก ในวัยเรียนด้วยกันก็ได้จัดสร้างขึ้น แล้วก็ใช้เงินในการจัดสร้างขึ้นในครั้งนี้ก็ สองแสนสามหมื่นแปดร้อยสี่สิบบาทในการจัดสร้างในครั้งนี้แต่ว่า ก็ยังขาดทุนทรัพย์อีกในการจัดสร้างฐานสร้างอะไรก็วันนี้ก็ได้จัดงานฉลองขึ้นเพื่อที่จะหาทุนในการจัดสร้างฐานให้กับวัดถนนสุวรรณประดิษฐ์วันนี้ก็มีญาติโยมชาวพุทธ มากันค่อนข้างที่จะเยอะและอาตมาภาพก็ได้พูดไปตามตรงว่าที่จัดขึ้นเพราะเพื่อที่จะหาปัจจัยในการสร้างฐานพระพุทธรูปขึ้นมาแล้วก็ก็มีญาติโยมแจ้งความจำนงที่จะรับเป็นเจ้าภาพในการสร้างฐานหลายท่านด้วยกันก็นำปัจจัยมาร่วมกันก็มีอยู่ท่านหนึ่งก็ให้มาเงินห้าหมื่นเก้าสิบเก้าบาทก็จากร้านมานิตรวมพันธ์นำโดยคุณโยม ธนพรนินวิเชียร ก็ได้นำเงินมาถวายในการจัดสร้างฐานพระพุทธรูปในครั้งนี้ก็รวมแล้วก็ใช้เงินไม่ต่ำกว่าสามแสนกว่าบาทในการจัดสร้างทั้งฐาน ทั้งหมดอ่า คือจะตั้งตั้งไว้ที่วัดด่านประมาณสองเดือนแล้วก็จะนำไปประดิษฐานที่วัดถนนสุวรรณประดิษฐ์ ที่อำเภอกาญจนดิษฐ์จังหวัดสุราษฎร์ ประมาณเดือนกรกฎาคมก่อนเข้าพรรษาก็จะจัดงานฉลองพระพุทธรูปนี้อีกหนึ่งครั้ง จริงๆที่จัดสร้างขึ้นก็หมายถึงว่าความชอบนะความชอบของโยมในลักษณะที่ว่า ถ้าได้จัดสร้างขึ้นก็ถือว่าเป็นเรื่องดีสำหรับโยมพอเขามาเห็นก็จะมีความรู้สึกว่าเขาได้เป็นส่วนหนึ่งในการสร้างพระพุทธรูปขึ้นมาถ้าเป็นพระพุทธรูปศิลปะ ของประเทศพม่าก็ค่อนข้างที่จะดูแบบสดใส แต่ถ้าเมื่อเราทำจากหินก็จะมีความเย็น ก็ถ้าเมื่อจากความเชื่อของคนก็บอกว่าถ้าตั้งอะไรที่มันหนักแน่นขึ้นมา ต่อไปยศถาบรรดาศักดิ์มันก็จะได้มากขึ้นแต่ด้วยความเชื่อของอาตมาเองอาตมาผู้มีความรู้สึกว่าการได้สร้างพระองค์นี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ยาก แต่ว่าที่จะยากมากกว่านั้นก็คือการที่จะชุมนุมคนให้มาในงานบุญสักอย่างเนี้ยค่อนข้างจะยากมากกว่าแต่เป็นกับการสร้างพระองค์หนึ่งแต่พระพุทธรูปองค์นี้ก็มาด้วยความลำบากนะโยมก็ยากยากทุกอย่างนะโยม ยากทั้งการขนส่งยากทั้งการประดิษฐ์ยากทั้งการแกะสลักอะไรที่ยากหมดทุกอย่างแต่ผลสุดท้ายที่ได้มาง่ายก็เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างพร้อมหมดมันก็เลยง่ายหมดเลย
สำหรับพุทธศาสนิกชนใดที่ต้องการรวมทำบุญสมทบทุนในการก่อสร้างท่านพระและก็สนับสนุนค่าใช้จ่ายในการค้นย้ายพระพุทธสมบูรณ์พูนสุขครับก็สามารถติดต่อได้ที่พระครูวิมลกิจจาโพนหรือว่าเจ้ารามผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดอุปนันทารามนะครับเห็นความงดงามเห็นความสวยสดงดงามของพระพุทธสมบูรณ์พูนสุขและ รู้สึกว่าบ่ายจ้อยนะครับท่านมีรูปร่างหน้าตาที่เมตตานะครับข้าวนะครับเพราะฉะนั้นใครที่ต้องการไปบูชากราบไหว้ก็สามารถไปกันได้ที่วัดอุปนันทารามหรือว่าใครที่ต้องการในเรื่องของ การบริจาคสร้างท่านสร้างท่านพระนะครับหรือว่ารวมสมทบทุนอำนูอมุทนาบุญในการค้นย้ายก็สามารถติดต่อได้ที่เจ้ารามวัดอุปนันทารามนะครับเจ้ารามนี้อยู่วัดอุปนันทารามนะครับถ้าองค์ข้าวๆนั้นไม่จ่ายตามมันเลยครับอันเลยครับถ้าว่ามืดๆนั่นแหละครับเจ้ารามนะครับรู้จักกันบางคนว่านี่เจ้ารามเจ้ารามนะครับเจ้ารามท่านน่ารักนะครับเป็นพระที่น่าเลื่อมใสอีกองค์หนึ่งของวัดอุปนันทารามนะครับใครที่สนใจจะร่วมบริจาคก็สามารถติดต่อกันได้ที่ท่านเจ้ารามวัดอุปนันทารามนะครับในการร่วมบริจาคสร้างท่านพระและก็รวมสมทบทุนขาค้นย้ายพระสมบูรณ์ผลสุขไปยังจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับที่อำเภอกาญจนดิษฐ์ที่วัดไร่หลาวลงหุ่งและวัดถนนสุวรรณประดิษฐ์เออนะครับนึกออกแล้วนะครับขี้ลืมแก้แล้วนะครับแลนต่อใจอ้วนข้าวมันเลี้ยงไม่รู้ปลื้มนะครับนวดก็ใจนะครับวันก่อนทุกต่อที่ห้าตัวช่วยตุบตับตุบตับตุบตับนะครับปรากฏว่านวดข้าวต้องโกนทิ้ง เสร็จจากเรื่องของพี่น้องชาวพุทธมาถึงเรื่องของชาวกีฬากันมั้งนะครับตอนนี้พี่น้องชาวระนองกำลังลุ้นเลยเพราะว่าทีมระนองเราตอนนี้รู้รองอันดับสุดท้ายนะครับในการแข่งขัน ฟุตบอลดิวิชั่นสองพันสิบสามซึ่งวันที่ยี่สิบเมษายนที่จะถึงนี้ทีมระนอง เอฟซีหรือว่าฉลามอันดามันนะครับพร้อมที่จะเปิดศึกดวลแข่งกับไก่พิฆาตสุราษฎร์ธานี เอฟซีนะครับซึ่งจะมาเยือนจังหวัดระนองถึงบ้านเลยที่สนามกีฬากลางจังหวัดระนองเพราะฉะนั้นโคกำลังแรงใจจากพี่น้องชาวระนองที่เคารพทุกๆท่านกลับไปเป็นกำลังแรงใจเชียร์ทีมฉลามอันดามันระนอง เอฟซีที่จะฟัดกับไก่พิฆาตจากสุราษฎร์ธานีนะครับไก่อยู่บนบกเลฉลามอยู่ในเลปีนขึ้นมาจากเลขวัดกับไก่นะครับที่เราพูดนี่ไม่ใช่ว่าอยู่ให้เขาตีกันให้เขาแข่งกีฬากันอย่างมีความสุขสนุกสนานในเรื่องของเชิงกีฬาแต่เราพูดให้มันก็ไว้ขวัดขวัดแต่ก็มันละขวัดไม่ขวัดโม่เก่งกันนั้นนะครับในวันที่ยี่สิบเมษายนนี้อย่าลืมกับงับขาชมสี่สิบบาทซื้อบัตรแล้วได้ก๋วยเตี๋ยวกินฟรีด้วยเฮียฮังเพ่งบอกงานนี้เรื่องฟรีว่าเรื่องฟรีเพื่อพี่น้องชาวระนองระนอง เอฟซีต้องชนะปับปับนั่นนะครับเพราะฉะนั้นวันเสาร์ที่ยี่สิบเมษายนอย่าลืมให้กำลังใจทีมระนอง เอฟซีอันดามันนะครับระนอง เอฟซีกับพร้อมเปิดบ้านพบสุราษฎร์ธานี เอฟซีในวันที่ยี่สิบเมษายนสองพันห้าร้อยห้าสิบหกตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไป โดยทางคณะกรรมการบริหารสโมสรระนอง เอฟซีก็ย้ำในการแข่งขันในครั้งนี้ว่ามีความมั่นใจครับจะไม่ทำให้แฟนบอลต้องผิดหวังและก็ยังพร้อมเดินหน้าสู้ศึกดิวิชั่นสองต่อไป โดยในครั้งนี้ทางสโมสรระนอง เอฟซีก็คาดว่าจะสามารถดึงคะแนนขึ้นในอยู่บนตารางได้ และก็ได้ปรับเปลี่ยนสลับตำแหน่งโค้ชนะครับได้รับตำแหน่งโดยโค้ชได้ปรับเปลี่ยนตำแหน่งโค้ชไปแล้วโดยดึงโค้ชมึกยันยงจิตคงทรงที่เคยคุมระนอง เอฟซีในฤดูกาลที่แล้วกลับมารับตำแหน่งโค้ชเหมือนเดิมส่วนโค้ชตุ๊กชัยนรงค์พรหมโตก็ไปรับผิดชอบงานฝ่ายเทคนิคและก็ดูแลฟุตบอลเยาวชนเยาวชนของระนองนะครับนายคงกฤษชัดมารีรัตน์ประธานสโมสรระนอง เอฟซีก็เปิดเผยกับผู้สื่อข่าวว่าในส่วนของวันนี้กับทางสโมสรระนอง เอฟซีหลังจากที่มีการแข่งขันผ่านมาแล้วหลายครั้งต้องยอมรับความจริงว่าไม่ค่อยจะประสบความสำเร็จเท่าที่ควร และก็ที่ผ่านมาทางสโมสรระนอง เอฟซีได้มีการปรับเปลี่ยนตำแหน่งโค้ชโดยดึงโค้ชมึกนะครับยันยงจิตคงทรงที่เคยคุมระนอง เอฟซีในฤดูกาลที่แล้วกลับมารับตำแหน่งโค้ชเหมือนเดิมส่วนโค้ชตุ๊กชัยนรงค์พรหมโตก็ไปรับผิดชอบงานฝ่ายเทคนิคและก็ดูแลฟุตบอลเยาวชนเยาวชนของสโมสรต่อไป และก็ทางสโมสรระนอง เอฟซีที่เป็นทีมของจังหวัดระนองพร้อมที่จะเดินหน้าปรับปรุงและก็ปรับเปลี่ยนในข้อบกพร่องต่างๆให้ดีขึ้นพร้อมที่จะสู้ศึกเปิดบ้านต้อนรับสุราษฎร์ธานี เอฟซีในวันที่ ยี่สิบ เมษายนที่จะถึงนี้โดยทางสโมสรระนอง เอฟซีก็มีความมั่นใจว่าจะเก็บแต้มให้ดีขึ้นตนเองอยากให้แฟนคลับของพ่อแม่พี่น้องชาวระนองที่เชียร์ทีมระนอง เอฟซีสบายใจได้ว่าระนอง เอฟซีจะเดินหน้าต่อไป
ครับ ครับกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทางระนอง channel ที่เคารพทุกท่านนะครับ ก็ในส่วนนี้วันนี้ก็อยากจะได้ให้ข้อมูลเกี่ยวกับ ทางเกี่ยวกับเรื่องฟุตบอลนะครับ จะไม่ได้เป็นเกี่ยวกับเรื่องการบริหารจัดการของจังหวัดระนองนะครับ อันนี้จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องการกีฬา ในส่วนของทางนี้ทางสโมสรระนอง เอฟ ซี ครับ ก็หลังจากที่มีการแข่งขันที่ผ่านมาหลายๆแมตช์นะครับ ก็ผลงานก็ไม่ได้ประสบความสำเร็จเท่าที่ควรนะครับ ก็ต้องยอมรับความจริงในส่วนหนึ่งว่าอาจจะเป็นการตัดสินใจนะครับ ในส่วนของกับผมเองที่อยากจะให้คนรุ่นใหม่นะครับ ได้มาช่วย นะครับ มีประสบการณ์ในการช่วยกัน พัฒนาวงการฟุตบอลของระนอง เอฟ ซี แต่ด้วยที่ประสบการณ์ก็ยังไม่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 มีประสบการณ์ที่เยอะพอสมควรนะครับ ในการที่จะมาช่วยพัฒนาได้ ก็เลยต้องมีการ ปรับเปลี่ยนนะครับ เรื่องการบริหารจัดการในการเกี่ยวกับการซ้อม และเกี่ยวกับนักฟุตบอลนะครับ ก็คือในส่วนของระนอง เอฟ ซี แล้วก็ปรึกษากันในส่วนของผู้บริหารแล้วก็เห็นสมควรว่าคงจะต้องให้โค้ชยงหรือโค้ชหมึกที่เรารู้จักกันดีนะครับ ดาบยงให้เข้ามาทำหน้าที่เป็นโค้ช ต่อนะครับ โดยที่เราได้โค้ชตุ๊กนะครับ ก็กลับไปทำหน้าที่เดิมนะครับ ในส่วนนี้ก็มีการปรับเปลี่ยนตำแหน่งกัน โดยให้โค้ชยงเข้ามาทำบทบาทของโค้ช ฟุตบอลนะครับ ในการที่จะนำทีมให้เก็บแต้มและก็เก็บ นะครับ เก็บการแข่งขันนะครับ ที่จะจะมีขึ้นในวันที่ ยี่สิบ นี้ แล้วก็ในเลขต่อๆไปให้ดีขึ้นนะครับ ก็ต้องขอขอขอบคุณนะครับพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดระนองนะครับ ที่ก็ ให้การช่วยเหลือระนอง เอฟ ซี มาโดยตลอด แล้วก็ต้องขอโทษด้วยครับ ที่ว่าผลงานที่ผ่านมายัง ยังไม่ได้เก็บแต้มให้กับพ่อแม่พี่น้องชาวระนอง แล้วก็ชาวแฟนฟุตบอลระนอง เอฟ ซี นะครับ ก็อยากจะให้พ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดระนอง แล้วก็แฟนบอลชาวระนอง เอฟ ซี ช่วยเป็นกำลังใจ แล้วก็ส่งกำลังใจเป็นแรงใจแรงเชียร์ให้กับ น้องๆฟุตบอลน้องๆนักเตะของเรานะครับ ในระนอง เอฟ ซี นะครับ ให้มีครับความตั้งใจในการที่จะเล่นให้ดีมากกว่านี้หน่อยนะครับ ก็อยู่ที่กำลังใจของพ่อแม่พี่น้องชาวระนองจริงๆครับ เพราะว่าต้องยอมรับความจริงว่าเด็กๆของเราเป็นเด็กของเด็กระนองโดยแท้จริงนะครับ เรามีเด็กที่เข้ามาเสริมนี่ก็เป็นส่วนน้อยนะครับ ก็มีแค่ สองสาม คนแค่นั้นเองส่วนมากแล้วนะครับ ผู้เล่นที่เล่นนะครับ ในสนามแล้วตัวจริงทั้งหมดนี่เป็นคนระนองทั้งนั้นเลยนะครับ แล้วก็มีชาวต่างชาติที่เข้ามาเสริมนิดหน่อยแค่นั้นเอง ก็อยากให้พ่อแม่พี่น้องนะครับชาวระนองก็ อย่าอย่าเพิ่งทอดทิ้งทีมระนอง เอฟ ซี นะครับ ก็ทางกับผมกับทางผู้บริหารก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าทีมระนอง เอฟ ซี เนี่ยเป็นทีมของพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดระนองโดยแท้จริง ก็อยากให้มีส่วนร่วมกันในการช่วยช่วยกันพัฒนาวงการฟุตบอลของระนอง เอฟ ซี และวงการกีฬาของจังหวัดระนองให้ดียิ่งขึ้นนะครับ ก็สุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ ที่ช่วยดูแลระนอง เอฟ ซี มาโดยตลอดครับผมขอขอบคุณมากครับ
ประธานสโมสรระนอง เอฟ ซี ก็ย้ำในตอนท้ายว่าอยากจะโก้กำลังใจจากพ่อแม่พี่น้องว่าอย่าทอดทิ้งระนอง เอฟ ซี ซึ่งเป็นทีมจังหวัดระนองบ้านเราและก็ขอให้ทุกคนรวมกันเชียร์ทีมบ้านเรากันได้มากๆโดยการแข่งขันกับทีมสุราษฎร์ธานี เอฟ ซี ในวันที่ ยี่สิบ เมษายนนี้ก็จะทำการแข่งขันที่สนามกีฬากลางจังหวัดระนองตนเองก็ขอยืนยันว่าจะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดเพื่อพี่น้องชาวจังหวัดระนองนะครับเพราะว่าทีมระนองเรานี่จริงๆแล้วมีโอกาสหลายครั้งนะครับแต่ว่าไม่รู้ว่าปันปลื้อพอไปถึงหน้าประตูแล้วกุกลักกุกลักกุกลักไปสู้หมดยิงนกมั้งนะครับยิงแมวมั้งนะครับบางที่ชัดหน้าแข็งเปือนได้ลูกตูดบ่ายจอยไปนะครับเพราะฉะนั้นนักกีฬาฟุตบอลต้องใจเย็นๆนะครับพี่น้องชาวระนองก็พร้อมที่จะเชียร์พร้อมที่จะลุ้นนะครับก็ให้นักกีฬาแข่งขันด้วยความสามารถนะครับแล้วก็อย่าไปใช้อารมณ์เพราะบางที่พอเตะลูกมิดมังเตะพิษเปกตู้วิบตัวเองมันชัดแกงเปือนนะครับแต่ไม่ชัดตรงไหนชัดนาจุดโทษพอดีนะครับส่วนแล้วส่วนมากแล้วระนองเราจะเสียลูกโทษเสียมากนะครับเพราะฉะนั้นก็ฝากทีมระนอง เอฟ ซี ว่าพี่น้องชาวระนองพร้อมให้กำลังใจกับทีมระนอง เอฟ ซี ทุกเมื่อกับที่ทำการแข่งขันแต่ก็ให้นักกีฬาแข่งกันให้เต็มที่ครับพักกันสักครู่นะครับเดี๋ยวเราไปชม สิ่งดีจากต่างสถานีนะครับเดี๋ยวมาพบกับรายการเล่าข่าวชาวบ้านในช่วงต่อไปครับ
ปฏิวัติการรับชม tv ที่บ้านคุณให้เปลี่ยนไปอย่างที่ไม่เคยเป็น ด้วยชุดรับสัญญาณดาวเทียมจานส้ม ไอ พี เอ็ม กับการรับชมช่องรายการคุณภาพ หนึ่งร้อยยี่สิบ ช่อง ไม่มีค่าใช้จ่ายรายเดือน จานส้ม ไอ พี เอ็ม คุ้มเกินร้อย
เติมเต็มทุกสัมผัสอารมณ์กับชุดรับสัญญาณดาวเทียม ไอ พี เอ็ม เอช ดี Pro ดูฟรีไม่มีรายเดือน ครบจริง คุ้มจริง จานส้ม ไอ พี เอ็ม High Definition ศูนย์ สอง สอง สี่ ห้า เก้า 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 เก้า